Everybody get your fucking hands up.
ก็ขอกลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเจอกับช่อง Ccx สองศูนย์สองหนึ่งครับผม วันนี้ผมไม่ได้มาเอาชีวิตรอดอะไรนะ วันนี้ผมจะมาแจก ตรงนั้นครับผมอ่ะ นี่ก็เป็นแบบเอาชีวิตรอดนะ ที่ผมเล่น โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองแป๊บ ขอเปลี่ยนมุมมองก่อน โอเค มา เริ่มเลย วันนี้ผมจะมาแจกแน่นอน ดูอันนะครับผมอ่าโอเคครับผมอ่าละ เออ เมื่อกี้ผม ผม เออ เออ อย่าทำนะผมเมื่อกี้ มี มีโอกาสที่จะตายได้นะ ศูนย์หรือหนึ่งก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวผมเจอต้นไอ้ โอ้ texture texture นั้นกระพริบ มันไม่ได้เกี่ยวกับ add-on มันไม่ได้เกี่ยวกับ resource pack อันนี้ครับผม แต่คือผมลง add-on add-on นึงเป็น add-on ผักนะครับผม ก็ไม่รู้ว่ามันติดบั๊กเพราะนี้ไหม ดูน้ำไหม โอ้ โอเคมา ถามว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไร แต่ก็นอนดูวันครับ แค่นั้นแหละครับ จบ ผม เอ เค ไปประมาณสองวันนะ ตั้งแต่วันที่หกถึงแปด เอ ฟ เค นานมาก โอเค เออลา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  ถ้าผมไอชูล่าถึงครบหนึ่งร้อยวันอาจจะมาแจกก็ได้นะ หรือแจกอะไรไม่ต้องมาอาจจะก็ อุ้ยใกล้มืดแล้วนะครับผม สงสัยอยากอยากให้ปิดคลิปเร็วโอเค เดี๋ยวผมจะหามุมสวยๆนะ เพราะไม่ได้ใส่รีซอสแสงมา คือเขาจะมีมุมสวยๆป่ะ ไม่ใส่รีซอสแสงมา อุ้ยนะผม อู้ กดผิด โอ้ดูแกะ เฮ้ย มานี่ เสียงนก พูดถึงนกแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาไอ้ใบองค์นั้นหน่อยเออไม่ใช่คนละเรื่อง ถึงนก ที่อยู่ในชีวิตจริง <laughs> เสียงนก คลิปนี้เสียงดังหน่อย มีเสียงลมด้วยนะถึงไม่ได้เปิดพัดลม มีเสียงลมด้วยแต่ไม่ได้เปิดพัดลมนะครับผมพอใจด้วย ซึ่ง โอเคครับคิดออกแล้วครับผมโอเค <laughs> เมื่อกี้คิดไม่ออกเออมันจะพูดอะไร <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลย เดี๋ยวคลิปเพื่ออัดมาสามนาทีละ นี่โชว์ฝีมือซะหน่อย มาโค ไม่ ไม่มาโค โดยความจริงจุดเกิดของผมไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ ความจริงอยู่ไกลมากเลยนะ แต่ผมก็เดินมาเจอทางนี้เข้าก็เลย อยู่มาเป็นเลย ก็คือมันมีถ้ำด้วย มีแอ่งน้ำด้วย โอเค นี่พวกเรามานานแล้วครับ เรื่อง monster อยู่ใกล้ๆไม่ได้นะ skill กันนะ จะจะล้างแค้น เอาชุดก่อนมา ไม่ได้มันเป็นไร ขออันนี้หน่อย โอเคนะผม เมื่อ ดูเมื่อนอนแล้วหรือไอ เช้าแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับผม นี่ใช้ได้จริงด้วย มีคนแจกไปเยอะเลยนะ <laughs> แต่ผมมาแจกเออ คนจริงอยากเอาชีวิตรอดนั่นแหละ ไม่ใครคลิปแรกเนาะเสียงเสียงลมเยอะ ใช่ไหมวะ ใช่ไหม <laughs> ไปขายเนี่ย อืม ดี ไม่ดี ผมจะไปหาเขียวไปฟาร์มดินก่อน เฮ้ยจำได้มี creeper อยู่ตรงนั้นนะผมจะไปหา creeper แล้วก็ไป ให้มันระเบิดผม แล้วก็จะไปฟาร์มดิน เขียว รอก่อนเขียว เขียวอยู่ไหน เขียวหาย เขียวหาย เฮ้ย เขียวหายไม่เป็นไร ถ้ามาบ้านเนี่ย อืม แต่ต้นไม้นี้เหมือนเดิม ครับ ตอนนี้ผมได้เพิ่งสร้างมันแค่สองวันก่อน ในเกมนะ โอ้ย ก่อนจบคลิปเนี่ย ใช่ครับ รอบนี้จะมีสอนโหลดด้วย ว่างใช่ไหม ใช่ครับ ไม่ว่าง ว่าง โอเค เกมค้างๆหน่อยนะ แล้วก็เราดูผมตายเลยนะ ก่อนจบคลิปเนี่ย ผมจะขอตายก่อน เป็นแบบ เป็นคลิปแรก ที่ผมตายมาหลายรอบ ตรงนี้มีไอเสียงสะท้อนอยู่ ถ้าตรงไหนผมเคยไปบ้างเนี่ย ก็ประมาณตรงนั้นนะผม เดี๋ยวซูมอ่ะ ตรงนั้นมีท็อตอยู่นะ เดี๋ยวผมไม่มีน้ำอ่ะ น่าจะลงยากใช่ไหม ใช่ครับ มันลงง่ายครับผม เดี๋ยวประมาณแถวทางนี้แหละมันจะมี ผมได้ทำการ มาสำรวจแล้ว ไม่น่าจะเชื่อมกับถ้ำที่ผมไปหาหุ่นเล่นะ แต่ก็ต้องเชื่อมมาด้วยครับผม เป็นถ้ำหินย้อยนะ ผมดูไอ้ผิดแน่เลย คือเป็นลาวา จบละ แค่นั้นแหละ ตายกลับ ในสไตล์การเล่นของผมก็จะตายกลับนะห้ามของไม่ตก โอเค มา จบคลิป ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจ็ดนาทีนี้ไม่มีอะไรมากครับผม แจกแน่นอน เฮ้ย แจกรีซอสหรือแจกรีซอสดูวัน บวกเอาชีวิตรอด ในหนึ่งจุดสิบเจ็ด เอ้ย ในหนึ่งจุดสิบแปดจ้า skin เนี่ย โอ้โห ดูก็ skin <laughs> ดู skin โอ้ยตาย โอเค จบละ บาย ยูยูฮู ยูฮู ยู ฮู ยูฮู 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 ไป เปลี่ยนมุมมองไง เออ อย่าดูตอนท้ายนะผม ตอนท้ายมันไอ แบบอันนี้ผม มันจะทำการปักกลัวกับหลังครับผม โอ้โห ยัง ยังเก่ง โอ้โห เก่งมากเลยครับผม โอ้โห อาหารเสร็จแล้วมัน อาหารเสร็จแล้วทำอะไรอ่ะ โอเค จบคลิปละ บาย <laughs>